นี่นะครับเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูวันนี้ที่จะนำมาทำให้ชมก็จะเป็นไก่ใต้น้ำนะครับเป็นไก่ชนด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าไก่เราจะเป็นยังไงครับไปครับ นี่ครับจานทิงสวัสดีครับ มันเป็นไงไก่เป็นไง
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขามันเจ็บนิดนึง
ขามเจ็บนะครับนี่ครับ
ขามันเจ็บหน่อย
นี่นะครับ
เป็นไกลเกร็ง
ไก่เก่งอยู่ใช่ไหมเนี่ย
แต่ขาเจ็บจะขาเจ็บ
ขาเจ็บตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
รักษา ตัวนี้ก็ 8,000
8,000 นะครับ เดี๋ยวนำไปทำเป็นเมนูไก่นะครับแต่ตอนที่แบบเราจะเดี๋ยวคุยกันรอดดีกว่าจานทิง นี่ครับจานทิงฝากช่องจานทิงด้วยนะครับจานทิงตามรอยพ่อนะครับ การทำเกษตรการทำอะไรก็ฝากติดตามได้นะครับ มันเจ็บใช่ไหม
เจ็บขาเจ็บขา
มันเจ็บ เดี๋ยวตอนทำตอน ปิดชีพนี้จะไม่ ทำให้ชมไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะไปถอนขนไปต้มอะไรไปเดี๋ยวไปทำให้ชมอีกทีหนึ่งตอนนู้นเลยนะฮะฝากติดตามด้วยครับ
Okay.
นี่นะทำไก่มืออาชีพ ไม่ได้มานั่งถอนทีละเส้นนะท่านผู้ชม เป็นไก่ใต้น้ำราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงมาก เกือบหมื่น วันนี้พามาบรรยากาศ กับสวนอ้าวตากล้องแชร์ให้ดู บรรยากาศในสวนเลย ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับอ้าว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 ไอ้พวกนี้ อันนี้เป็นพันธุ์ฝรั่งเศสนะท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่ห่านไทยนะครับ อันนี้เขายังไม่โตเต็มที่นะครับเนี่ย
ลวกให้หนังตึงทีเล็มขน เหลือ ลวกให้หนังตึงกว่าเดิม
เดี๋ยวเราจะเผาหน่อยนึง ให้หนังไก่เนี่ยหอมเลย พริกไทยขาวเม็ดหรือเลือกเป็นใช้พริกไทยดำก็ได้นะฮะท่านผู้ชม ลงไปครับ เป็นลูกผักชีนะครับนี่นะฮะลงไปครับ โขลกไปก่อนเลยนะครับ ให้พอแหลกก่อนนะครับ นี่ครับตะไคร้นะครับ หั่นเป็นแว่นๆลงไปเลยครับ ตามด้วยข่า ประมาณ1แง่งนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับลงไปครับ จะใส่เครื่องเทศเยอะนิดนึงนะครับ ตามด้วยรากผักชีนะครับ เป็นขิงนะครับ เป็นขมิ้นครับ นี่ฮะ ลงไปครับ ก็ตามด้วยหอมแดงนะครับบุบุนิดนึงครับ เดี๋ยวจะโขลกยากนะครับ นี่ครับประมาณ 4-5 หัวก็ได้นะครับ ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับเป็นกระเทียมไทยนะครับกลีบเล็กลงไปครับ เราก็จะมาโขลกกันเลยครับ ลงเป็นเกลือประมาณครึ่งช้อนชาท่านผู้ชม ลงไปครับ แล้วก็มาโขลกนะครับ พอเริ่มจะละเอียดอย่างนี้นะครับ เราก็มาลงเป็นพริกขี้หนูแห้งนะครับ ความเผ็ดตามใจชอบนะท่านผู้ชมนี่นะฮะ วันนี้ผมทีมงาน เยอะนะครับมีทั้งทานเผ็ดได้ทานเผ็ดไม่ได้นะครับผมก็จะให้แบบ กลางๆไว้นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็นสูตรนี้นะครับ รสค่อนข้างที่จะจัดนะฮะเผ็ดจัด นี่นะ โขลกพริกซ้ำเข้าไปให้แบบ แหลกหรือว่าละเอียดนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะฮะ เอาพอหยาบๆก็ได้นะครับท่านผู้ชม เราก็มาเติมเป็นกะปินะครับ ประมาณ1ช้อนชานี่นะครับ ไปครับ เราก็มาโขลกซ้ำนิดนึงนะครับ เท่านี้ พริกแกงเราหรือว่า เครื่องเทศที่จะผัด ทำเป็นไก่ใต้น้ำนี่ก็ได้เลยนะครับนี่นะครับ เราก็นำกระทะมาตั้งนะครับท่านผู้ชม เติมน้ำมัน ไม่ต้องเยอะนะครับเอาแค่พอ เลี้ยงกระทะนี่นะครับเราจะผัด พริกแกงของเราก่อนครับหรือว่าเครื่องเทศนี่นะครับ นี่ท่านผู้ชม เครื่องต้องถึงนะครับทำไก่ใต้น้ำเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วงเครื่องนะครับใส่เยอะๆได้นะครับเครื่องเทศเราก็ผัดครับ ให้ เครื่องเทศของเราเนี่ยหอมก่อนนะครับหรือว่าพริกแกงของเราเนี่ยหอมก่อนนะครับ สูตรนี้จะไม่นำไปลงไปคลุก เลยนะฮะจะผัดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผัดไก่ของเราด้วยนะครับ กินมาแล้วครับ เราก็มาลงเป็นไก่ของเราเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม ลงได้หมดเลยครับตับหืนก็ลงไปเลยครับไม่เป็นไร ผัดให้หอมก่อนนะครับ นี่เขาเรียกว่าผัดหรือว่าลวนนี่นะครับท่านผู้ชมลวนให้ไก่หนังไก่เนี่ยตึงเลยนะครับ เราได้เผาไก่ของเรารอบนึงหรือว่าย่างแบบให้หนังแบบ ตึงๆรอบนึงเลยนะครับ แล้วเราก็มาผัดซ้ำ ให้เครื่องเทศหอมเข้าเนื้อกับไก่ก่อนนะครับ นี่นะครับ กลิ่นเริ่มมาแล้วท่านผู้ชม สูตรนี้จะอร่อยมากจะหอมมากนะครับเพราะว่าเราได้ผัดนะครับ เริ่มหอมอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาเพิ่มเป็นผงกะหรี่นะฮะท่านผู้ชมสูตรนี้จะใส่ผงกะหรี่นะครับประมาณ 2-3 ช้อนชาก็ได้นะครับ คล้ายๆอาหารอินเดียอาหารพม่านะครับท่านผู้ชม ผัดซ้ำ อีกนิดนึงนะครับ นี่ท่านผู้ชม แล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติกันนะครับ ผงชูรสนะครับ ตามความชอบเลยนะครับ ประมาณสัก3 ช้อนชาก็ได้ครับท่านผู้ชมวันนี้ไก่เราตัวใหญ่นะครับ ดอกเกลือนิดนึงนะครับประมาณ ครึ่งช้อนชาครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ประมาณ3 ช้อนชา ลงไปน้ำปลานิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ นี่นะครับประมาณ1 ช้อนโต๊ะถึง2 ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ตามความชอบนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมค่อยชิม อีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยปรุงเพิ่มก็ได้นะครับ นี่นะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เป็นหม้อก็ได้นะฮะเป็นหม้อแบบธรรมดาหรือเป็นแบบ หม้อนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ นำไก่ของเราลงไปเลยครับ ลงไปให้หมดเลยครับ นี่ขนาดยังไม่แบบ ทำไก่ใต้น้ำผัดเฉยก็หอมนะท่านผู้ชมเครื่องเทศแบบอย่างที่บอกเลยต้องถึงนะครับ นี่ท่านผู้ชมก็ซูมไปหน่อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำล้างครกนี้นะครับลงไป เลยครับ เช็ดหน่อยครับ แล้วก็นำ กระมังมาวางนะครับ แล้วก็เติมน้ำท่านผู้ชม รอบแรกนะครับน้ำแรกเนี่ยจะอยู่ที่25 นาทีนะครับจับเวลาไปเลยนะครับ แล้วก็อัดไฟให้แบบร้อนนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนน้ำ2น้ำ3กันนะครับ ผ่านมา25 นาทีนะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับ น้ำก็จะเป็นฟองอากาศอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนน้ำกันท่านผู้ชม นี่นะดูหน้าตาหน่อยครับ มืดแล้วนะครับเนี่ยแสงไม่พอแล้วท่านผู้ชม หอมมากครับ แล้วก็จะมา เติมเป็นน้ำที่2นะครับ รอบนี้เราจะ ตุ๋นต่ออีก20 นาทีนะไก่เราค่อนข้างที่เป็นไก่ ที่เหนียวนะครับไก่ชนนะครับแต่ก็ยังเป็นไก่ที่แบบหนุ่มอยู่นะครับ ก็จะต่ออีก20 นาทีนะครับ เดี๋ยวระหว่าง รอนี่เราก็จะมาเก็บพริกนะครับ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะเราจะใส่ลงไปด้วยเป็นลูกโดดนะครับ เอากลิ่นหอมเลยนะครับนี่นะฮะ นี่ปลูกไว้เองนะครับ เดี๋ยวใส่เป็น ค่ากันไปนะครับระหว่างสีเขียวกับ สีแดงนี่นะครับ ใส่ใบด้วยก็หอมนะท่านผู้ชม สีแดงนิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวก็จะนำมาใส่กันนะครับ พอน้ำรอบสองเรา ติดฟองอากาศอย่างนี้นะครับผ่านมา20 นาทีเราก็มาเปลี่ยน น้ำอีกรอบนะครับ นี่ท่านผู้ชม โอ้ยกลิ่นหอมอย่างแรง รอบนี้เราก็จะลงเป็น พริกกะเหรี่ยงของเรานะครับหรือว่าลูกโดดเนี่ยนะครับที่เราเก็บเมื่อสักครู่นะครับลงไป คนนิดนึงครับ นี่นะครับ กินเลยครับ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำรอบที่3นะครับ รอบนี้ จะต่ออีก10 นาทีนะฮะท่านผู้ชม ไก่ชนเราเนี่ยเป็นไก่หนุ่มนะครับยังไม่ได้แก่นะเป็นไก่ที่แบบ เพิ่งแบบคล้ายๆว่าแบบซ้อมเฉยๆนะครับยังไม่ได้ลงสังเวียนจริงนะครับ ไม่เหนียวนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวต่ออีก10 นาที เดี๋ยวเรามาชมหน้าตาครับ
Okay.
พอน้ำที่3เราได้แล้วนะครับนี่นะฮะ ผมมาดูหน้าตาหน่อยครับ อุ้ยหอมมากคุณผู้ชมรอบนี้ เต็มที่เลย เราก็จะมาลงเป็น ใบมะกรูดฉีกนะครับ นี่นะฮะ ลงเยอะได้นะครับท่านผู้ชม ไฟส่องที่ใบมะกรูดเลยนะครับนี่นะฮะ ท่านผู้ชม ลงไปครับ คนให้ใบมะกรูดยุบนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรานะครับ ในสวนเองนะครับปลูกเอง เป็นใบกะเพราเล็กนะครับตัวนี้จะหอมมาก ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเป็นต้นหอมผักชีก็ได้นะครับ ไม่ผิดสูตรนะครับ แต่ แบบ ของจริงเขาคือไม่ใส่นะครับจะใส่แค่นี้นะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ พอใบกะเพรายุบนะครับ เท่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปเทชมหน้าตานิดนึงครับ นี่ฮะ ก็จะมีน้ำแบบคลุกคลิกนะครับนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปชมหน้าตาชัดกันครับ เมนูไก่ใต้น้ำของเรา วันนี้ราคาเกือบหมื่นครับกับไก่ชนที่นำมาทำมาชมนะครับ นี่ท่านผู้ชม มาลองชิมกันหน่อยเดี๋ยวจะลองชิมเป็นแบบ กึ๋นนะครับ ไก่เนี่ยอายุยังไม่เยอะนะฮะท่านผู้ชมเป็นไก่ชนที่แบบเพิ่งซ้อมนะครับลองชิมครับ ไม่เหนียวท่านผู้ชม สู้ฟันมาก อร่อยแนะนำเลยนะฮะเนี่ย สูตรนี้อร่อยแน่นอน ตรงนี้พอมีแสงไฟนะฮะเลยมาถ่ายตรงนี้นะฮะ ปิดคลิปตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม ด้านนู้นมืดหมดแล้วผมไม่ได้ ด้านนู้นไม่ได้ติดไฟนะครับ อร่อยมาก เดี๋ยวลองเป็น หัวไก่นะฮะพาดีย่างนะครับ ตากล้องเราถือทั้งไฟถือทั้งกล้องนะครับ นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวลองชิมเลย ทุลักทุเลมากคลิปนี้ พอดีว่า FC มาหานะครับ FC จากโคราชมาเยี่ยมนะครับก็เลย ออกมาถ่ายแบบ บ่ายๆนะครับ นี่ท่านผู้ชม ลองด้วยนี่ฮะ แห้งๆอย่างนี้นะครับ หัวย่างก็อร่อยครับแต่ว่าค่อนข้างจะเหนียว อร่อยท่านผู้ชม แบบเค็มๆขมๆนิดนึงนะฮะหอมอร่อย ได้ครับเมนูนี้ ก็ฝาก ท่านผู้ชมลองไปทำทานกันดูนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับอร่อยแน่นอนสูตรนี้เป็นแบบสูตรแบบ ออกแบบแนวแบบพม่านิดนึงแล้วก็อาจจะคล้ายๆอินเดียนะครับใส่ผงกะหรี่ลงไป เพิ่มเติมนะครับเพื่อ พริกแกงหรือว่าเครื่องเทศของเรานะครับนี่ฮะก็ฝากไว้ด้วย นี่นะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยครับจะได้มีกำลังใจนำสูตรดีเมนูเด็ดๆมาทำให้ชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย